คุณคะคุณคะพอดีโทรศัพท์ของฉันแบตหมดอะค่ะแล้วมีเรื่องที่ต้องติดต่อกับบริษัทฉันขอยืมโทรศัพท์ของคุณหน่อยได้ไหมคะ เออเอาอย่างนี้ก็ได้ค่ะฉันเอาโทรศัพท์ของฉันอะไว้ที่คุณก่อนได้ไหมคะ
งั้นก็ได้ครับ
ขอบคุณนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล ทำไมสัญญาณมันห่วยแตกแบบนี้เนี่ย ฮัลโหล
นี่คุณ
หยุดนะ เอาโทรศัพท์มือถือคืนเข้าไป คุณนี่มันซื่อจริงๆเลยนะโทรศัพท์ในมือของคุณน่ะมันเป็นของปลอม
ไอ้คนชั่วเอาโทรศัพท์กลับขึ้นมา
นี่ แกมาคนเมื่อวานที่ขโมยโทรศัพท์ฉันไปนี่ นี่ ยังกล้ามาหลอกคนอื่นอีกเหรอ ไปโรงพักกับฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออพามันไปเลย
หยุดนะ พอรู้ว่าความแตกก็รีบหนีกันเลย
นี่คุณหมายความว่ายังไง
พวกมิจฉาชีพอะจะไม่ก่อคดีในพื้นที่เดียวกัน ส่วนคุณโผล่มาตอนที่เขาโดนจับได้ มันจะไม่บังเอิญไปหน่อยเหรอ ส่วนโทรศัพท์ของคุณก็ไม่ได้รับความเสียหายอะไร แท้จริงแล้วอ่ะผู้หญิงคนนี้ตั้งใจเอามือถือของคุณไปเพื่อที่จะสแกนไวรัสลงในมือถือของคุณ
ฮะ
นี่ก็เป็นเพราะว่าเขาต้องการที่จะขโมยข้อมูลส่วนตัวของคุณ แจ้งความเลยค่ะ สมัยนี้ผู้คนส่วนมากนิยมทำธุรกรรมทางการเงินผ่านทางโทรศัพท์มือถือกันทั้งนั้น เลยเป็นช่องทางให้พวกมิจฉาชีพหากินกันได้ง่ายๆ ฉะนั้น เราอย่าให้คนแปลกหน้าหรือว่าคนที่ไม่รู้จักยืมมือถือของเราโดยเด็ดขาด ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเตือนภัยและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยจากทีมงานก้าวไปด้วยกันค่ะ